ปกติมะม่วงน้ำดอกไม้สีทองเนี่ยมันจะเก็บได้ประมาณมีนาเมษาและมันจะพร้อมกันทั้งประเทศราคามันจะดั้มลงมาจากเป็นร้อยๆมันจะเหลือประมาณ10 บาท 15 บาท พ่อก็เลยต้องหาวิธีว่าทำไงให้มันได้ราคาที่สูงที่สุดก็เลยมาทำเป็นมะม่วงนอกฤดู เราจะกะไปว่าประเทศที่เข้ามาเป็นคู่ค้ากับเราเนี่ยเขาจะมีเทศกาลอะไรมั่งอย่างกับจีนเนี่ยเขาจะเน้นช่วงสิงหาเนี่ยเพราะว่าจะมีการไหว้พระจันทร์เพราะราคาเนี่ยมันจะต้องไปถึงเพดานเลย ถ้าเรายิ่งเอาใจใส่เนี่ยผลผลิตมันออกมาดี อย่างกับที่พ่อเคยทำเนี่ยเกรดส่งออกได้ประมาณ 70% พอออกมาดีเนี่ยบริษัทรับซื้อเนี่ยเขาตามเข้ามาซื้อเลยสำหรับเทคนิคการทำมะม่วงน้ำดอกไม้นอกฤดู จะมีขั้นตอนยังไง เดี๋ยวผมจะพาไปดูครับ
สูตรเด็ดเกรดเกษตรกับปุ๋ยตรากระต่าย
เทคนิคปลูกมะม่วงน้ำดอกไม้นอกฤดู คุณภาพเกรดส่งออกขายได้ราคาชัวร์
ครับสวัสดีครับ ผมนายสุนทรสมาธิมงคลครับเกษตรกรผู้ปลูกมะม่วงน้ำดอกไม้สีทองอำเภอสามโก้จังหวัดอ่างทองครับคือเมื่อก่อนเนี่ยผมก็เป็นเกษตรกรทำนา ราคาข้าวมันตกต่ำก็เลย ลองไปดูที่เขาทำพืชผักอย่างอื่น ก็ไปถูกใจมะม่วง ที่ผมปลูกมะม่วงเนี่ยครับตอนนี้ก็ประมาณ 32 ปี เมื่อปี 49 เนี่ยเราเริ่มมาจัดตั้งเป็นกลุ่มวิสาหกิจชุมชนผู้ผลิตมะม่วงคุณภาพดีเพื่อการส่งออก ก็จะรวบรวมสมาชิกที่อยู่จังหวัดใกล้เคียงเนี่ยประมาณ 5,800 ไร่ และปัจจุบันนี้ครับผมทำน้ำดอกไม้สีทองอยู่ที่ 20 ไร่ ระบบสวนที่นี่ครับจะเป็นระบบร่องน้ำร่องมะม่วงครับมันจะกว้างอยู่ที่ประมาณ 8 เมตร และก็ร่องน้ำเนี่ยเราจะกว้างอยู่ที่ประมาณ 3 เมตร เทคนิคการปลูกมะม่วงเราจะใช้ระยะประชิดระยะห่างระหว่างต้นเนี่ยครับใช้4คูณ4เมตร 1ไร่เราปลูกได้ประมาณ 80 ต้นครับ ส่วนที่อื่นเนี่ยเขาจะปลูก8คูณ8ก็จะอยู่ที่ประมาณ 40 ต้น ข้อดีของการปลูกระยะประชิดนะครับ คือเราไม่ต้องใช้ทรงพุ่มที่มันสูง การจัดการคือการห่อผลครับ การตัดแต่งกิ่ง การเก็บมันจะสะดวก การเก็บเนี่ยเราไม่ต้องใช้ตะกร้อเลย เราใช้กรรไกรตัด และผลผลิตเนี่ยมันจะไม่เสียหาย ทำให้เราได้เป็นมะม่วงเกรดเอเนี่ยเยอะขึ้น ที่เราทำเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ 70%
วางแผนผลผลิตตั้งแต่ระยะฟื้นต้นทำใบ พื้นฐานสำคัญการทำมะม่วงนอกฤดู
ปัจจัยการทำมะม่วงนอกฤดูนี่ครับมันจะต้องเริ่มตั้งแต่การวางแผน เพราะฉะนั้นก็จะเริ่มตัดแต่งตั้งแต่เดือนมีนา ประมาณเดือนพฤษภาเนี่ยก็จะเริ่มออกดอกต้นมิถุนาก็จะมีเป็นผลเล็กๆ และเดือนสิงหากันยาเนี่ยเราจะได้เก็บผลผลิต จะเป็นมะม่วงที่แพงสุด หลังจากที่เราวางแผนการผลิตที่แน่นอนแล้ว เราก็จะมาพื้นต้นโดยการใส่ปุ๋ยตากระต่ายสูตร 2577 บูประมาณครึ่งกิโลต่อต้น เพื่อที่จะให้ต้นมันกลับมาสมบูรณ์แล้วก็แตกยอดต่อไปได้ครับ สักอาทิตย์หนึ่งก็จะดูดเลนเนี่ยขึ้นมาทับหน้าดินทำให้ดินเนี่ยครับมันมีพวกอินทรีย์วัตถุมากขึ้น หลังจากที่เราฟื้นต้นแล้วครับจะเข้าสู่ระยะเราทำใบถ้าใบชุดที่ออกมาสมบูรณ์เราก็จะเอาใบชุดแรกเลยแล้วเราลาดสารเพื่อที่จะยับยั้งการสร้างยอดใหม่ของมะม่วงครับแล้วก็จะได้ออกดอกต่อไปได้ครับ
ช่วงสะสมอาหารระยะสำคัญที่ต้องใส่ใจเพื่อช่อดอกที่สมบูรณ์
หลังจากที่เราล่าสาบแล้วครับจะเข้าสู่ระยะสะสมอาหารเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดมะม่วงจะออกดอกมากออกดอกน้อยอยู่ที่การสะสมอาหารนะครับโดยทางที่สวนนะครับเราจะแบ่งการบำรุงทางดินเนี่ยเป็น2รอบในรอบแรกเนี่ยครับเราจะใส่ปุ๋ยตากระต่าย 9 25 25 ในอัตราครึ่งกิโลกรัมต่อ1ต้นเพื่อที่จะให้ต้นมะม่วงเนี่ยสมบูรณ์ขึ้นต้นไม้เนี่ยถ้าใบใหญ่กว่าเนี่ยการสังเคราะห์แสงก็ดีกว่าหลังจากรอบแรกไปแล้วประมาณ 20 วันเราก็จะตามด้วยรอบที่2ครับใส่ปุ๋ยตากระต่าย 9 25 25 เหมือนเดิมประมาณต้นละครึ่งกิโลเตรียมความพร้อมในการแตกตาดอกของต้นมะม่วงเราใส่ปุ๋ยชุดที่2ในประมาณ 20 วันเราจะเริ่มดึงดอก ประมาณเดือนพฤษภาจะเข้าระยะออกดอกครับหลังจากที่ออกดอกมาแล้วเนี่ยครับก่อนจะใส่ปุ๋ยทางดินเราก็จะดูว่าดอกบานประมาณกี่เปอร์เซ็นต์ถ้าบานประมาณสัก 75% มันจะเริ่มขึ้นเม็ดเป็นเม็ดเล็กๆเราถึงจะเริ่มใส่ปุ๋ยตากระต่ายสูตร 2577 บูครึ่งกิโลกรัมต่อต้นสร้างความสมบูรณ์ของดอกเตรียมพร้อมสำหรับการติดผล
เคล็ดลับบำรุงช่วงติดผลเพื่อคุณภาพเกรดส่งออก
หลังจากที่มะม่วงติดผลได้ 15-20 วันครับเราก็จะเริ่มใส่ปุ๋ยกากระต่ายสูตร 2577 บูครึ่งกิโลกรัมต่อต้นเพื่อที่จะขยายผลหลังจากลูกสักประมาณเท่านิ้วโป้งมือเราก็จะเริ่มทำการคัดลูก2ครั้งครั้งแรกซอยลูกที่บิดที่เบี้ยวออกหมดเลยครับเราอาจจะเหลือไว้2ลูกหรือ3ลูกหลังจากที่มะม่วงเราได้ 40-45 วันเราก็จะคัดลูกใหม่เหลือไว้ช่อละ1ผลจากนั้นเราจะห่อด้วยถุงคาร์บอนเพื่อพรางแสงให้ผิวนี่สวยแล้วก็การแมลงเข้าไปทำลายด้วยหลังจากที่เราห่อแล้วเราก็จะมาใส่ปุ๋ยกากระต่ายสูตร 16 16 16 บูต้นประมาณครึ่งกิโลเพื่อที่จะสร้างผลสร้างเนื้อขยายผลผลิตให้ใหญ่ขึ้นหลังจากนั้นนะครับมะม่วงเราอายุได้ 70 วันผมก็จะใส่ปุ๋ยกากระต่ายสูตร 13 13 24 ต้นประมาณครึ่งกิโลมันจะช่วยให้รสชาติดีครับความหวานดีสีสวย
มะม่วงเกรดส่งออกผิวสวยทรงดีได้มาตรฐาน GAP
สำหรับมะม่วงส่งออกครับผมก็จะเก็บเกี่ยวตอนที่มันอายุสักประมาณ 90-95 วันความแก่อยู่ที่ประมาณ 85% มะม่วงที่เราจะทำการส่งออกนะครับ1นะครับรูปทรงต้องสวยขนาดจะต้องได้ตามมาตรฐานของบริษัทแล้วก็จะต้องผ่านมาตรฐาน GAP คือรับรองจากกรมวิชาการเกษตรครับมะม่วงส่งออกนะครับมันก็จะมีประเทศที่เขานิยมใช้อยู่อย่างจีนนะครับใช้ตั้งแต่ 280 ไปยัน 320 กรัมต่อ1ผลถ้า320 ไปยัน 350 กรัมเราก็จะไปญี่ปุ่น 350 กรัมขึ้นไปก็จะไปเกาหลีไอ้ที่ตกไซส์นี่ก็จะมีโรงงานเข้ามาซื้อเอาไปแปรรูปก็ส่งไปญี่ปุ่นเหมือนกันผลผลิตที่สวนนะครับเราจะได้อยู่ที่ประมาณตัน2ถึงตัน5ต่อไร่จะมีมะม่วงที่ได้ส่งออกครับประมาณ 16-20 ตันต่อฤดูกาลช่วงราคาที่เราส่งออกครับมันจะอยู่ที่ 120-180 ต่อกิโลพอเราทำเป็นมะม่วงเกรดส่งออกได้เยอะนะครับเราก็จะมีรายได้เพิ่มขึ้น
เคล็ดลับความสำเร็จของมะม่วงนอกฤดูเกิดจากความใส่ใจ
สำหรับมะม่วงส่งออกครับการดูแลนะครับเราจะต้องลงไปที่สวนทุกวันช่วงที่มะม่วงเป็นช่อดอกเนี่ยวันหนึ่งเนี่ยจะไปดู3ครั้งเลยแล้วก็ต้องเอาเทคนิคใหม่ๆเข้ามาอย่างกระปุ๋ยเนี่ยครับเป็นเรื่องสำคัญของการทำไม้ผลทุกอย่างนะครับเกษตรกรควรจะเข้าใจว่าสูตรไหนจะต้องใช้ช่วงไหนเมื่อก่อนนะครับ ผมก็ใช้ปุ๋ยทั่วไป หลังจากที่เราได้รับคำแนะนำจากเจ้าหน้าที่ส่งเสริมของบริษัทเยใสก็ได้มาลองใช้ปุ๋ยตรากระต่าย ความเปลี่ยนแปลงก็คือใบมะม่วงเนี่ยเขียวเข้มขึ้น คือใบดำเนี่ยมันสะท้อนถึงความสมบูรณ์ของต้นไม้ คือถ้าเราใช้ตัวอื่นน่ะมันเขียวเหมือนกันแต่มันจะไม่เข้ม แล้วใบมันจะไม่เป็นมัน ก็เกิดเป็นความประทับใจ ยิ่งเราทำมะม่วงนอกฤดูนะครับต้นมันจะโทรมไว เราใช้ปุ๋ยตรากระต่ายครับแล้วมันจะไม่โทรมและผลผลิตของเราเนี่ยออกมาเนี่ยมันเป็นที่ต้องการของตลาด แล้วก็มีบริษัทเข้ามารับซื้อเราเยอะนะครับเราส่งออกได้ไปหลายประเทศเนี่ยมันเหมือนเป็นอาหารไปเลี้ยงคนทั่วโลก อันนี้มันก็เป็นความภูมิใจและก็เป็นความสุขลึกๆของผู้ผลิตมะม่วงครับ
ปุ๋ยตรากระต่าย ชัวร์เด็ดๆสมหวังเป๊ะๆ